โอ้ยหมอกหนามากโหหมอกทั้งภูเขาเลยอะ ออกจากบ้านโพซอจะกลับเข้าไปแม่เสลียงนะ
I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did shit, I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
นี่คือตรงสถานที่ท่องเที่ยวล่องแพแม่วางนะ
ตรงนี้ที่ฝรั่งเยอะๆวะ
นี่ไง
ไป
ไม่เล่น ก็ถ่ายรูปเฉยๆแค่ ถ่ายคลิปเฉย
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วไป อีกไกลไหม5 โล 5 โล นี่มีไอ้ปางช้างด้วยนะ อ้าว มากาแฟกันกาแฟครับ
อำเภอฝาง
อำเภอฝาง
เชียงใหม่
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเนาะที่โทรเนาะ
ครับ ครับ
วันพุธนะครับเนาะ วันพุธ
ครับ
บรรยากาศดีมีเพลงฟังครับ
เพลงเอานะ ไอ้ แล้วก็เพลงอะไร ป้องง่อมอ่ะ
ฮะ
ป้องง่อม
ง่อม พูกแล้วมาฟังนะครับเนอะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ชงกาแฟยามบ่ายแก่ๆ กี่โมงแล้วไม่รู้เนี่ย น่าจะ 5 โมงกว่าแล้วล่ะ
กึ๊ดฮอดเมียฮัก หวานจมผมเขียว ผมผ้าผืนเดียว เอาแก้มก่ายแก้ม มือข้างขวาเคาะเมียไม้ ว่าหนาวเย็นคิงจุ่มเนื้อ
ชูเฮ้ย มาเอาข้าไปตวยคนเต๊อะ
บ่ ป้อใจ๋ เนี่ยจะได้ล้ำเหลือ อยู่ตี้ไหนมาแป๋งหน้าอย่างซาหรู
เนี่ยได้ เมียต๋ายตึงคนอยู่บะ
เนี่ยจะได้อะ เปิ้นต๋ายไปแล้วอะ ป้อใจ๋จะไห้จ๋นน้ำต๋าเป๋นเลือด มันก็บ่จะคืนมาหรอก เข้มแข็งไว้ก่ะ ดีบ่ดีจะเป๋นโรคซึมเศร้าต๋ายแต๊แล้วเนี่ย
เมียนี่บ่ใจ้บ่าฮ้ายบ่ดีนะบะ ผ่อต้นไม้กิ่งไม้ตังใด ใบเหลืองหมดนะมึงว่า
อันเอาอย่างอี้ เฮาไปแก้ง่อม ผมจะปาลุงใจ๋ไปแอ่วน้ำตกแม่ก๋าง โอ้ ยังได้หาหม้อ
เมื่อแม่มึงบ่ต๋าย เคยไปแอ่วน้ำตกแม่ก๋างตวยป้อ ได้ยินมึงอู้เรื่องน้ำตกแม่ก๋าง ป้อง่อม
อันน่ะเข้าใจ๋ เฮาเปลี่ยนตี้แอ่ว เฮาไปไหว้พระธาตุศรีจอมตองไป
เนาะ เนาะ เมื่อแม่มึงบ่ต๋าย แม่มึงเกยไปไหว้พระธาตุจอมตองตวยป้อ ป้อกึ๊ดไปแล้ว ป้อง่อม
อันเอาอย่างอี้ เฮาเปลี่ยนตี้แอ่ว เฮาไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพไป
เนาะ เนาะ เมื่อแม่มึงมันต๋าย เกยไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพตวยป้อ ขึ้นไปแล้ว
ป้อง่อม เฮาจะฮู้ละว่าป้อใจ๋จะง่อม เปิ้นจึงว่าคนเฮาถ้าเมากึ๊ดเถิงอดีต มันเหมือนดื่มยาพิษวันละหยด เอาอย่างอี้ บ่ต้องไปไก๋อะ ไปวัดบ้านเฮาเนี่ย ไป ไปหาตุ๊เจ้าไป
จะดีบ่แฉม
ดีก่ะ ไปหาตุ๊หาเจ้ามันบ่ดีอย่างใด แต่ว่าจะทุเลาเบาบางความโศกลง ปะฮู้ ไป เฮาไปส่ง
ไป
โอ้โห ม่วนแต๊ๆ
ตั๋วมาต๋ายละ หม้อข้าวหม้อแก๋ง ละน้ำพริกแดง แต่ขาปิดถ้วย มาละเก๊าปู เก๊าหมาก เก๊ากล้วย ไปแล้วไปเลยบ่ปิ๊ก สวัสดีครับ ป้ออาจ๋ารย์ ตุ๊ลุงอยู่ก่อครับ
ต้านมีบนกุฏิปู๊น หยังแป๋งหน้าหมองๆ หาลุงจาย
ตั้งแต่เมียเปิ้นต๋ายนะก้า แป๋งหน้าหมองตึงวัน
เอ้ย เปิ้นตึงว่าอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ยึดติดกับสิ่งไหนก็เป๋นตุ๊กข์กับสิ่งนั้นนะ อนิจจังมันเป๋นของบ่เตี้ยง วันนึ่งเฮาก็ต๋ายเหมือนกั๋นนะ
ฮู้หมดอะ ป้อหนาน มันทำใจ๋บ่ได้นะกะ
อั้นก็เซาะหาใผอุ้มสักคนดีก้า
โอ้ย อันถ้านอกจากแม่มันตี้ต๋ายไปนี่นะ มันตึงบ่มีอกมีใจ๋หื้อใผเลยอะป้อหนาน
สักน้อยก็มีอยู่ก้า
โอ้ ตึงบ่มี แม้แต่ตะอี้ก็ตึงบ่มีหื้อเลยเนาะป้อหนาน
โอ้ ถ้าจิตใจ๋มั่นคงอย่างอี้นะ ขอหื้อมีศีลห้าประจ๋ำใจ๋ก็เป๋นสุขแล้ว ปะ จะปาไปหาเจ้าอาวาสบนกุฏิ ไหว้พระรับศีลเนาะ
ปะ โอ้ย ขอบคุณป้อหนานเนาะครับ
จะขออุทิศนาบุญกุศล ไหว้พระสวดมนต์กุศลแห่งกล้า ขออธิษฐานพบกั๋นจาติหน้า จะภาวนาค่ำเจ๊า
โอ้ ใผล้ำเหลือน่ะ นุ่งเตี่ยวขาสั้น ขายาวแคดๆ แต่แถมแค่
เออ แม่ญิงบ่าเดี่ยวป้อตึงแต่งตั๋วอย่างเอี้ย น่าหันก่อ ป้อใจ๋อยู่ตี้ไหนก็ง่อมง่อมง่อมอะ งามก่อ
โอ้ย อ้อ มันใค่แกะแล้วแกะ ใค่ถามมันสักกำบ่
ได้ก่ะ อู้ไปก่ะ แก้ง่อมลูก ผมจะแนะนำหื้อ
เอาเลยแชมป์ เอาเลย
น้องผึ้งไปไหน
อ๋อ ผึ้งมารอเปื้อนยะเจ้า
อันนี้ป้อใจ๋เงินบูดเน่อ เมียเปิ้นต๋ายเปิ้นง่อมง่อม
อ๋อ สวัสดีเจ้า ไอ้คำใจ๋
จ้า สวัสดี
โอ้ ป้อใจ๋ ขันดอกตกเนี่ย โอ้ย เอาเก็บเหีย
เอามาชุ่นกูเตื้อนะ
แล้วไอ้ใจ๋ไปไหนมาเจ้า
เอ้า อันนี้ก็ไปวัดไปอยากไปแอ่วเล่นบ่ได้ อันบ้านหยังก่อ น้องผึ้งอยู่ตางใดนี่
อ๋อ ผึ้งอยู่บ้านใต้นี่บ่ดายเจ้า ไปแอ่วก็ได้ลู หื้อไอ้แซมไปส่งก่ะ รอเปื้อนบ่มา ผึ้งจะปิ๊กแล้วเน่อ
ฮะ อัน
อ๋อ น้องใจ๋ ขันดอกอะ
โอ้ย มึงจะไปมาชุ่นกับขันดอกขันดวงเตื้อนะ เนาะ เอ๊ะ ไปปู้นละฮะ มันไปแก้มึงเนี่ยนะ บ่าแชม
เป๋นใด หายง่อมพ่องแล้วบ่ เมื่อใดก็ง่อมหาเมีย ง่อมหาเมีย อ้อ ขันดอกตั๋ว
โอ้ย ก็มึงก็ก๋ำไปหั้นนะ กะไอ้แชมป์ก็เนาะ เนาะ
ป้อใจ๋นี่แต๊ หาน้องผึ้งกำเดียวบ่เอาขันดอกขันดวงอย่างแล้วแต๊
นานๆ จะได้ฟัง FM ฝั่งทาง
เหรียญใหญ่ ไม่ใช่เหรียญน้อย
โซนเหนือเขานะ เออ ก็เพลินดีเหมือนกันนะครับ
ใบตี้บ่งามมันน่ะ
ใบเกี้ยวอะ
กู้ปี๋แล้วมันจะลูกแตกว่ะ อยู่ได้
อ๋อ ปี๋นี้อยู่ได้ ไปแล้วหน่วยใหญ่ด้วยนะ
ยอม ยอม ยอม
ไอ้ก่อนเนี่ย
เจริญครับ
เจริญ สวนอยู่แถวไหนก็
อยู่ไอ้ปากกองเลยครับ
ปากกอง อันนี้บ้านเนี่ย ปากกองบ้านเนี่ย
ปากกองตำบลสันทราย
กาแฟเย็นครับ ยามเย็น ยามเย็น บรรยากาศดีมาก
อันนี้ใจ๊ปี๋แล้วนี่ เริ่มใจ๊ต๋อนไหน ต๋อนเป๋นหน่วย
ต๋อนสร้างเนื้อ
ตอนนี้อยู่แม่วางนะ แม่วาง
อ๋อ นี่หมายว่าใจ๊ต๋อนเริ่มสร้างเนื้อ ได้พ่นไปมันสักเตื้อ กี่เตื้อเนี่ย
ผมสี่เตื้อแหละ
สี่เตื้อ สี่เตื้อเนาะ
สี่เตื้อ ห้าเตื้อ
ถึงได้เก็บแล้ว อ๋อ สีงามจะได้
เข้าสีมาก่อน
อ๋อ ครับ ครับ แล้วมีกี่ตี้นะเนี่ย
มีต้นปูอยู่บ้านเนี่ย
แฟไหมจ๊ะแมวจ๋า
ตี้
แมว
เช่าครับ
ครับ
ร้อน มันร้อน
เนาะ ตัวเดียวเนาะ
มันร้อน
ประหยัด ประหยัด
ประหยัดดีเนาะ โอเค ฮะ
อืม
แนะนำเพลงไปสักเพลง
อืม นี่มันโชว์ตูดอะไรล่ะ
นี่นะครับ อันผมดีเจแม็กสันกำลังอู้กับใผก็จื้อเนาะ ไอ้เนี่ย
ธนูครับ
ธนู หรือไอ้เป็ด บ้านนี่ก็
ครับ มูลตันครับ
มูลตัน ครับ ปี๋นี้จะใส่สารลำไย สวนเก่าใจ้กะ คนละสวนกะ
เออ สวนตะแคมครับ สวนฮอดเฮ้ย
อ๋อ ตี้ฮอดเฮ้ยกะ อ๋อเออ
ครับ
ก็เปิดอกเปิดใจ๋สุด
ตี้ปี๋แล้วได้ 300,000 ป๋าย 50 ต้น
50 ต้นได้ 300,000 ป๋ายเนาะ
ครับผม ใจ๊ของเจนั่นแหละครับ
อ๋อ ใจ๊สูตรตั้งแต่สาร
ใจ๊ สาร ใจ๊พันไม้ทิพย์นะครับ
พันไม้ทิพย์ตวยสารตวยเนาะ ปี๋แล้วเนาะ
ครับ ครับผม เอาไปชุดเลย
ไปชุดเลย แล้วก็ใจ๊ตั๋วเดียว แล้วก็เอาใจ๊ใส่ห้องครับ
บ่ได้ใส่อย่างละครับ ใจ๊แสงกับไอ้พันไม้ทิพย์ตอนละครับ
ปุ๋ยห้องนั้นเนาะ
ครับ
นี่
ครับ ผม เพราะว่าจริงๆ ว่าบ่ต้องใจ๊หยังสักอย่างละ พอดีใจ๊เฉพาะน้ำเหลือกิ๋นแล้ว พอดีผมก็ใจ๊ก็แม่นแต่อะ แซม แซมไปผม ใค่แซม แซมไปผม ไอ้ใจ๊ปุ๋ยห้ากระสอบก็ได้ ปุ๋ยอินทรีย์ห้ากระสอบก็ได้
ห้ากระสอบ
เยี่ยมมาก
มันจะ
ครับ ขายเหมา ขายเหมาครับ